สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผม มาพบกันคือเก่าครับผม พบพ้อกันคือเก่ามื้อนี้ได้แกงขี้เหล็กครับพี่น้อง แล้วก็แจ่วปลาร้ากินข้าวครับมื้อนี้กินข้าวครับผมในพี่น้อง แล้วก็ทอดหมู ทอดหมูไหม้ครับผมผักเฮากับผักสลัดผักชีผักกาดเหมือนเดิมครับแตงพบพ้อกันคือเก่าครับ อยู่ห้องอยู่หอพักคือเก่าพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวห้าบาทคือเก่าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องอีสานพลัดถิ่นช่องเจนจิมาครับ พี่น้องลุยนำกัน แกงขี้เหล็กครับผมบอกว่าหลายครับจวดแซ่บๆครับกินข้าวครับกินข้าวพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ <laughs> ผู้บางคนก็บ่เคยกินนะเพิ่นก็บ่รู้จักแกงขี้เหล็กใส่หมู อืม หมูอ่ะ หมูได้นี่ให้พี่น้องเบิ่งหมูเด้อเดี๋ยวสิหาว่าตัวนี่ครับ <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นแจ่วแจ่วปลาร้าพี่น้องหมูอืมอืมแซ่บกินกับผักกาดหื้นครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ แกงขี้เหล็ก อุจจาระเหล็ก ขึ้นฮอดตอนยังน้อยเนาะครับ เพื่อนผมอยู่ค่ายทหารพุ่นละสกลนครค่ายกิจศรีเวลา เขาจะปลูกต้นขี้เหล็กไว้เต็มอยู่ในค่ายทหาร ผมก็ไปเก็บเอาสิเอายอดอ่อนยอดแก่นะครับให้แม่แกง แกงใส่หนังเค็มหนังควายบ้านเฮาล่ะแซ่บครับ ตอนยังน้อยตอนเป็นวัยรุ่นดอกบ่แม่นยังน้อยดอกเป็นบ่าวใหม่บ่าวเหิม บ่แม่นบ่าวเหิมนะ <laughs> บ่าวส่ำน้อย สมัยนั้น คุมื้อนี้เฒ่าแล้ว พ่อแม่ก็บ่มีแล้ว ผมเป็นลูกกำพร้าแล้ว เจ็บสิวหนุ่ม สิวหนุ่มขึ้น <laughs> แซ่บคือเก่า ตั้งข้างนอกดีกว่า <laughs> เป๊ะผม หมู อืม เอาห้าบาท หมด ผู้ที่กินบ่อยากหมดได้ข้าวห้าบาท อืม บ่ได้ตำมื้อนี้ แซ่บคือเก่า ผักไข่แก่ ข้าวหมด <coughs> หอมคือดัง แกงคุณเหล็ก แซ่บๆครับพี่น้อง